You are listening to เด็กโชว์ Interview โดยเด็กโชว์พอร์ต
สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะคะ วันนี้เรามาในหัวข้อเด็กโชว์ Interview สัมภาษณ์เคลียร์ติดชัวร์ค่ะ
ครับผม
เราจะมาคุยกันเรื่องเทคนิคเตรียมตัวสัมภาษณ์เข้ามหาวิทยาลัยกันค่ะ โดยเฉพาะเอ่อปัญหาที่น้องๆ หลายคนเจอเลย เช่นแบบตอบไม่ตรงคำถาม หรือตอบวนไปวนมานะคะ
ครับ หรือบางทีก็คิดไม่ออกไปเลยดื้อๆ ตอนเจอคำถามยากๆ หรือแบบกดดันมากๆอะครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาดูกันวันนี้เนี่ยมาจากบทความคำแนะนำของพี่อะตอมเด็กโชว์พอร์ตนะคะ ที่เขาแชร์ประสบการณ์แล้วก็วิธีรับมือไว้
อือหือ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะมากลั่นมาถอดแนวคิดของพี่อะตอมกันค่ะ เพื่อเป็นแนวทางให้น้องๆ นักเรียนได้เอาไปคิดต่อ วิเคราะห์ แล้วก็ปรับใช้ได้จริง เอาละค่ะ มาเริ่มแกะเรื่องนี้กันเลย
ครับผม
ประเด็นแรกเลยที่พี่อะตอมพูดถึงคืออาการที่เรียกว่าตายไมค์ หรือตอบวนนะคะ เวลาน้องๆ เจอคำถามสัมภาษณ์ที่ไม่คาดคิด
ครับ
อาการยอดฮิตเลย
ใช่ครับ
ทำให้แบบชะงักไปเลยเนอะไหมคะ คล้ายๆ เวลาประกวดนางงามแล้วเจอคำถามชี้ชะตา พี่อะตอมมีพูดถึงเคสเอ่อไพลินชอบกินกล้วยค่าด้วยนะคะ ที่แบบตอบไม่ตรงคำถามเลย อะไรคือสาเหตุของปัญหานี้คะ
คือจากข้อมูลของพี่อะตอมอะนะครับ สาเหตุหลักๆ เลยเนี่ยก็คือการที่เอ่อไม่ได้เตรียมไม่ได้วางโครงสร้าง หรือว่าแนวทางการตอบไว้ล่วงหน้าครับผม
อ๋อ ไม่ได้คิดไว้ก่อน
ใช่ครับ พอเจอคำถามที่ไม่คาดคิดปุ๊บ ระบบความคิดมันก็เลยรวนไปหมด เกิดอาการที่เรียกว่าช็อตไมค์อะครับ คือคิดไม่ออกไปแป๊บหนึ่งเลยเพราะมันกดดัน
ค่ะ เข้าใจเลย
ตรงนี้พี่อะตอมเขาชี้ว่าสำคัญมากเลยนะ ที่ต้องปรับ mindset ก่อน คือมองว่าการสัมภาษณ์เนี่ยไม่ใช่การมานั่งจับผิดหรือสอบสวนอะไรแบบนั้น
แต่เป็นโอกาสให้เราโชว์ของโชว์วิธีคิดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นโอกาสโชว์ศักยภาพ โชว์วิธีคิดของเรามากกว่า
การปรับมุมมองนี่น่าสนใจมากค่ะ แล้วพอเรามี mindset ที่ถูกต้องแล้ว พี่อะตอมมีเสนอทางออกที่เป็นรูปธรรมไว้ไหมคะ เห็นว่ามีเป็นขั้นตอนเลย
มีครับ ชัดเจนเลยเป็น หก ขั้นตอนที่เน้นการตั้งสติ แล้วก็เรียบเรียงความคิดนะครับ คือ หนึ่ง. ตั้งใจฟังคำถามให้ชัดเจนจริง ๆ ก่อน
สำคัญมากค่ะ ฟังให้เคลียร์
สอง คือประมวลผลเร็ว ๆ ว่า เอ๊ะ แก่นคำถามคืออะไร เขาอยากรู้อะไรกันแน่
อือฮึ
สาม. ถ้าคำถามมันซับซ้อน ก็ลองแยกเป็นประเด็นย่อย ๆ ดูครับ จะได้จัดการง่ายขึ้น
ค่ะ แล้วข้อ สี่ล่ะคะ
ข้อ สี่ นี่หัวใจเลยครับ คือตอบโดยเน้นไปที่การเสนอแนวทางแก้ปัญหา หรือว่ามุมมองของเราต่อประเด็นนั้น
อ๋อ เน้นเสนอแนะ ไม่ใช่แค่ตอบรับหรือปฏิเสธ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็ ห้า ตบท้ายด้วยความมั่นใจว่า เราเข้าใจประเด็นนะ เราจัดการกับเรื่องที่เขาถามได้
ค่ะ และสุดท้ายข้อ หก
แน่นอนครับ เสริมบุคลิกด้วยรอยยิ้ม แล้วก็ความมั่นใจเข้าไปด้วย
เข้าใจค่ะ การเน้นไปที่เสนอแนวทางแก้ปัญหานี่เอ่อมันต่างจากการแค่พยายามตอบให้ตรงคำถามเป๊ะๆยังไงคะ ช่วยขยายความนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ คือที่น่าสนใจคือ วิธีนี้มันเปลี่ยนเราจากคนที่นั่งรอตอบคำถามเฉยๆอะครับ ให้กลายเป็นคนที่แสดงความคิดเชิงวิเคราะห์ แล้วก็ดูเป็นคนมีความคิดริเริ่มขึ้นมา
อ๋อ ดู proactive ขึ้น
ใช่ครับ การแยกแยะประเด็นก่อน มันก็ช่วยให้เรารับมือคำถามยากๆได้ง่ายขึ้น แล้วพอเรามุ่งเสนอทางออก หรือแสดงมุมมองต่อปัญหาเนี่ย มันเหมือนการโชว์กึ๋นโชว์วิธีคิดของเรา ซึ่งกรรมการเขาก็มองหาตรงนี้อยู่แล้วนะครับ
จริงด้วยค่ะ
แล้วความมั่นใจในการนำเสนอเนี่ย มันก็สะท้อนศักยภาพโดยรวมของเราได้ดีมากๆเลย
เข้าใจหลักการแล้วค่ะ การมีโครงสร้างนี่ช่วยรับมือคำถามที่เราคาดไม่ถึงได้ดีเลยนะคะ แล้วถ้าเป็นกรณีที่เราควรจะรู้คำตอบล่ะคะ แต่แบบดันลืมนะคะ อย่างเช่น รายละเอียดกิจกรรม หรือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากผลงานใน Portfolio ที่เราใส่ไปเอง พี่อะตอมก็พูดถึงเหมือนกันใช่ไหมคะ
พูดถึงครับ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาที่เจอบ่อย
อันนี้น่าจะสร้างปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือได้เลยนะคะ ถ้าตอบไม่ได้
ถูกต้องครับ มันส่งผลเสียไม่แพ้กันเลยนะ ทำให้เราดูเหมือนไม่เตรียมตัวมา ไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่เราทำมาจริงๆ
ดูไม่น่าเชื่อถือไปเลย
ใช่ครับ พี่อะตอมก็แนะนำวิธีแก้ไว้นะครับ ซึ่งใช้หลักการคล้ายๆเดิมเลย ประเด็นสำคัญคือต้องตั้งสติก่อน
ตั้งสติก่อนเสมอ
ครับฟังคำถามให้ดีก่อนว่า อาจารย์เขาอยากรู้แง่มุมไหนกันแน่ อยากรู้กระบวนการทำงาน หรือว่าแนวคิดเบื้องหลัง หรือทักษะที่เราได้ หรืออยากรู้ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น
คำถามมันเจาะได้หลายมุมจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ทีนี้ถ้าเราจำทั้งหมดไม่ได้จริงๆอะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ให้เลือกตอบเฉพาะส่วนที่เรามั่นใจที่สุด ที่เราจำได้แม่น
อ๋อ เลือกตอบส่วนที่ชัดเจน
ๆ ครับ แสดงความเข้าใจในส่วนนั้นๆ ให้ชัดเจน แล้วก็ปิดท้ายอย่างมั่นใจเหมือนเดิมครับ
อืม
คือการที่เราตอบได้ชัดเจน แม้จะแค่บางส่วนเนี่ย คือมันยังดีกว่าการอ้ำๆอึ้งๆ หรือแบบตอบมั่วๆไปเรื่อยๆ นะครับ
จริงค่ะ อย่างน้อยก็ยังดูมีความเข้าใจ
ใช่ครับ มันแสดงว่าอย่างน้อยเราก็เข้าใจแล้วก็ตกผลึกประสบการณ์ของตัวเองมาบ้าง ไม่ใช่แค่ทำทำไปโดยไม่ได้เรียนรู้อะไรเลย
ฟังดูแล้วเทคนิคหลักๆ ของพี่อะตอมก็คือการดึงสติกลับมาเนอะคะ หยุดคิดสักนิดหนึ่ง แยกแยะองค์ประกอบของคำถาม แล้วก็ตอบอย่างมีโครงสร้าง มีเป้าหมาย ไม่จำเป็นต้องตอบให้ครบทุกเม็ด แต่เลือกตอบในสิ่งที่สำคัญ แล้วก็แสดงความมั่นใจออกมาให้ชัดเจน
ถูกต้องเลยครับ สติ โครงสร้าง ความมั่นใจ
สรุปแล้วนะคะ หัวใจสำคัญจากคำแนะนำของพี่อะตอมที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ก็คือ สติ การวางโครงสร้างคำตอบ แล้วก็ความมั่นใจ สามอย่างนี้ต้องทำงานร่วมกันนะคะ หยุดคิด แยกแยะ ตอบอย่างมีทิศทาง แล้วก็จบให้หนักแน่น
ครับผม แล้วก็มีคำถามน่าคิดต่อนะครับ คือลองมองให้กว้างขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับ วิธีคิดแบบมีโครงสร้างเนี่ย ตั้งสติ แยกแยะปัญหา แล้วก็มุ่งหาทางออก หรือแสดงมุมมองอย่างมั่นใจแบบนี้
ค่ะ
จริง ๆ แล้วมันเป็นทักษะที่แบบเอาไปปรับใช้ได้กับสถานการณ์อื่น ๆ นอกห้องสัมภาษณ์ได้อีกเยอะเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ตอนสัมภาษณ์
ลองพิจารณาดูว่า ถ้าเราเอาหลักการนี้ไปใช้กับการเรียน หรือการทำงานกลุ่ม หรือแม้แต่การรับมือกับความท้าทายส่วนตัว มันจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองแล้วก็รับมือกับสิ่งต่างๆ ได้ดีขึ้นยังไงบ้างนะครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ และนี่ก็คือแง่คิดแล้วก็เทคนิคดีๆนะคะ จากบทความของพี่อะตอมแห่งเด็กโชว์พอร์ตที่เรานำมาสำรวจกันในวันนี้ค่ะ
You are listening to เด็กโชว์ Interview โดยเด็กโชว์พอร์ต